สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ส้มก็จะถ่ายออเดอร์นะคะ ที่ส้มจะส่งให้เพื่อนๆวันพรุ่งนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูทีละอย่างนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็อันดับแรกเลยก็จะเป็นเคส iPad นะคะ นี่ค่ะ มีม้าด้วยแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น iPhone 5 iPhone 4 นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีกระจก เดี๋ยวส้มหยิบให้ดู ก็จะเป็นกระจกน่ารักมากๆเลย เป็น My Melody นะคะ แล้วก็ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็น่ารัก มีกระเป๋านะคะ ชอบอันนี้ น่ารักมาก อันนี้ก็จะเห็นกันนี่นะคะ เหมือนกันเลย แต่คนละรุ่น นี่นะคะ แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นกล่องเพลงนะคะ หมุนไขลานได้ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลิ้นชัก3ชั้น แต่ว่าลิ้นชักตอนนี้หมดแล้วนะคะ ที่เป็น3ชั้นก็จะมีแบบอื่นแทน ก็จะเป็นลายดอกลาย นะคะ นี่ก็จะเป็นหมวก นี่ค่ะ เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นมงกุฎดอกไม้นะคะ แล้วก็คาดผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่มัดผมนะคะ แต่งขนมต่างๆอะไรพวกนี้นะคะ หลายสีแล้วก็กิฟต์ค่ะ นี่ก็ที่คาดผม นะคะ ขายดีตลอดเลย นะคะ เป็นรุ่นที่คนสั่งเยอะมากๆ จะใส่แบบ ไม่ต้องเยอะเกินนะคะ แบบเบาๆ หรือแบบมีแบบเยอะๆ จะเต็มก็มีนะคะ รุ่นที่ขายดีๆ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอันไหนบ้าง นี่นะคะ ก็ฝั่งนี้นะคะ อันนี้น่ารักมากค่ะ โดนัทนะคะ แล้วก็มี นี่นะคะ มี วิปครีมต่างๆ ส่วนอันนี้ก็ มาการูนอันใหญ่นะคะ น่ารักเหมือนกัน น่ารักมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นชื่อนะคะ ดาวชื่อ ต่างๆ หรือจะเป็นชื่อเฉยๆก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็นี่นะคะ น่ารักเหมือนกัน อันนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็น ดอกไม้กับคัพเค้ก ชอบไอติมมาก อันนี้ก็ ปราสาทขนมนะคะ ใส่รุ้ง อันนี้จะไม่มีวิปครีมค่ะ อันนี้ ค่ะ นี่ก็แบบ ขนม ส่วนมากร้านเราก็จะมีแต่ขนมทั้งนั้นนะคะ <laughs> ไม่ค่อยยังมีอย่างอื่น นี่นะคะ นี่ก็น่ารัก แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อันนี้อยากให้เพื่อนๆเห็นน่ารักมากๆ นี่นะคะ เป็นแบบดินญี่ปุ่นแบบใสๆ ดินตัวนี้ก็จะแพง ที่ส้มสั่งมานะคะ และนี้ก็ม้าหมุน นี่ค่ะ น่ารักเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นไม่เหมือนอันอื่นก็คือมันจะมีขนมิงด้วย แล้วก็นี้ค่ะ อันนี้ก็รุ่นขายดี อันนี้รุ่นเดียวกับที่คุณแก้มบุ๋มใช้นะคะ ก็จะมี ของตกแต่งอีกแบบหนึ่ง มีตุ๊กตาตัวเดียวจะเน้นเป็นอย่างอื่น จะเน้นเป็นดินปั้นมากกว่าตุ๊กตานะคะ แล้วก็นี้คาดผม น่ารักมากๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวไงขอตัวไปแพ็คของแล้วก็ทำออเดอร์ที่เหลือทั้งหมดต่อ อันไหนที่ส้มไม่ได้ถ่ายลงนะคะ ก็คือกำลังทำนะคะ โอเคค่ะ